วินกับฟ้าคิดว่า ควันไฟคือคำตอบ จึงช่วยกันเก็บเศษไม้แห้ง มาก่อกองไฟเล็กๆ ใกล้น้ำตก เมื่อควันไฟเริ่มลอยขึ้นไปหานางไม้ที่เคยปรากฏตัว แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้น น้ำตกยังคงไหลเหมือนเดิม ประตูก็ไม่ได้เปิดออก ทันใดนั้น ก็มีเสียงหัวเราะคิกคักดังมาจากพุ่มไม้ <laughs> ฮะ ผิดแล้วเจ้าหนู ควันมันจับต้องได้นะ ถ้ามันหนาพอ เสียงนั้นฟังดูเหมือนเสียงเด็ก คุณมองไปรอบๆอย่างสับสน ถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจแล้ว คุณคิดว่าอาจจะเป็นกุมารทองแถวนั้น แล้วลองเรียกดู หรือคุณคิดว่าคำตอบนี้ผิด แล้วอยากจะลองคิดปริศนาใหม่